Hello there.
สวัสดีค่ะ อุ้ย วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปงานจับมือ CGM วันที่2
ใช่ไปที่ไหนวันนี้ ไปที่ไหนไปที่ไหน จัดที่ไหน
โอนิมาน
ผิดตัวหรือเปล่า
ยูนิมาน
เออ ถูก ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ จะไปงาน ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบเที่ยงแล้ว ก็คือ ตัวสายแล้ว วันนี้จะไปหาใคร
ไม่รู้เลย
อ้าว ไหนพูดซิแบบอยากหาใคร
พี่ลีนาพี่ชมพู่พี่หลิงหลิง พี่จีน่า
ที่มาของคำว่าหลายใจ เจ๊ยังไม่หลายใจเลย เจ๊จะไปหาคนเดียว หนึ่งคนต่อหนึ่งรุ่น ซึ่งวันนี้เราก็จะไปกันโดยแต่ว่าวันนี้ทรงผมตลกนิดนึงเพราะว่า ยังไม่ได้จะปล่อยผม
รีบ
โอ้ยใส่รองเท้าก่อน อุ้ยมันซูมไม่ได้อะ ซูมเมนวล
Hello there.
ตื่นเต้นไหม นี่เราถึงที่นิมมานกันแล้ว เมื่อกี้ เราก็ผ่านสมรภูมิรบกดลิฟต์กันมา โอ้โห ทำไมลิฟต์เปิดเอง ทำไมลิฟต์เปิดเอง ไม่หรอกลิฟต์เปิดใช่ไหม นี่ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นิมมานแล้ว โอ้โห ในมืดลิฟต์มาก เอ้ยในมืดลิฟต์อะในลิฟต์มืดมาก ใช่ ซึ่งตอนนี้คือเมื่อกี้เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาเนาะจากแอปจักรยานยนต์ไฟฟ้าแอปหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เราก็ถึงชั้น5แล้ว ไปกัน โหดง
พี่ชมพู พี่นานาพี่เหมยพี่จีน่าพี่จริงจริงพี่มามิ พี่มามิ
เมื่อกี้เรียกชื่อใครผิด
พี่แพรเป็นพี่มามิง
เมื่อกี้พี่แพรเดินผ่านแต่ว่าเพชรเรียกเป็นพี่มามี ไม่เป็นไร
แว่นตากับผมเหมือนมาก
ไม่เป็นไร พี่เขาเข้าใจได้
พี่จีน่า พี่เหมย พี่นานา พี่ชมพู
อย่างนี้นี่จะมาต้องไปสั่ง
แล้วไปไหน
ไปหาพี่เหมย
ไปซื้อคาเฟ่แล้วตอนนี้ใครเป็นแคชเชียร์
พี่เหมย
จะไปหาใคร
พี่จีน่า
อะไรไม่นี่เงินฉัน ฉันจะไปหาพี่นานา
น้องจีน่ายังว่างอยู่นะคะ ถ้าคนหน้าไม่สะดวกคนข้างหลังเดินขึ้นมาได้เลยนะคะ ชมพูว่างค่ะ
อร่อยไหม อร่อยไหม
พี่นานา พี่จีน่า พี่แพร พี่เจเจ พี่เอมม่า พี่นีน่า พี่ฟ้าใส พี่เพิร์นพี่ลีนา
มาซื้อกับน้องเจเจได้เลยนะคะ ร้อนไหม ตอนนี้เรากำลังจะไปหาใคร
พี่ลีนา
ขึ้นดอยมาปะไปขึ้นดอยมาปะ
ที่คาเฟ่ที่ขอปิด
นี่ไปขึ้นดอยมา
การซื้อที่4 โมง 10 นาทีนะคะ
นะครับตอนนี้เราอยู่กับน้องนีนี่น้องลูกเกดน้องหลิงน้องไข่หวานน้องขวัญน้องคนนี้น้องนานาน้องมา น้องพิมนะ
ค่ะ ตอนนี้น้องนานาว่างนะคะไข่หวานว่างนะคะน้องนิดว่างนะคะ อีก6 นาทีน้องๆ member จะไปแล้วนะคะเดินไม่ว่างแล้วค่ะ เดินเข้ามาได้เลยค่ะ น้องขวัญไม่ว่างค่ะ
พี่มามีพี่ลูกเกดพี่มีพี่คานีพี่ขวัญพี่หญิงพี่แพรพี่นานาพี่สิตา
หวานว่างค่ะ ไปค่ะ
ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้โอ้ปากซีดมากเลยอ่ะ ตอนนี้เรากำลัง จะไปที่ไหน
เมย่า มั้ง
ใช่แล้ว ตอนนี้คือเราจะไปเมย่ากันนะคะ เพราะว่าเราจะไปหาข้าวกินนั่นเอง คือความจริงตอนเที่ยงเราก็ กินข้าวกันที่นิมมานี่แหละ แต่ว่า โอ้ my god ปากซีดมาก แต่ว่าตอนนี้คือเราก็จะไปหาอะไรกินเมย่ากันนะคะ ใช่ไหม
แพง
ใช่ที่นี่คืออาหารแพงมาก แต่ว่าที่เมย่าก็แพงแต่ว่าก็คือแพงหมดนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไปเมย่ากันซึ่งตอนนี้เราจะ ข้ามถนน ไป แล้วก็ ไว้เจอกันเมย่า ถ้าไม่ลืมถ่าย คือวันนี้ลืมถ่ายเยอะมาก บาย ปิดกล้องเลย อุ้ยตาย
ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ มาเจอครั้งแรกคือเราสองคน ไม่ถามไม่แบบถามสองคนค่ะ คือฟังไม่ค่อยชัดไม่เห็นสบตาแต่หนูก็ไม่รู้ ก็ขอสุดท้ายนะก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะเพราะว่างานจะเริ่มครั้งสุดท้ายแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เจอกันกับทุกคนแล้วก็คือครั้งนี้ก็มาได้เจอกันกับทุกคนที่ไม่ใช่แฟนคลับลีนาด้วยอันนี้แล้วก็คือจริงๆถ้าพูดตรงอ่ะแฟนคลับที่มาหาพวกเราทุกครั้งทุกครั้งอ่ะมันเป็น safe zone ของพวกเรามากๆถึงแม้ว่าคือครั้งนี้ครั้งสุดท้ายก็เลยขอพูดหน่อยนะ คือถึงแม้ว่างานเป็นชิไนที่ผ่านมาของ CGM48 บางทีก็มีเกลียดบ้างแล้วก็โดนด่าอะไรเยอะแต่ว่า คือถ้าพูดตรงคนที่ด่าลีนาเป็นอยู่ในโซเชียลเท่านั้นแต่คนที่มาหาพวกเราในวันนี้คนที่อยู่หน้าเราเป็นทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้ตลอดก็เลยรู้สึกว่าแฟนคลับที่มาหาพวกเราเป็น safe zone ของพวกเราจริงๆได้กำลังใจมากๆก็เลยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยถึงแม้ว่าในโซเชียลมีคนด่านะแต่ไม่ได้คิดขนาดนั้นเพราะว่ามีทุกคนอยู่ข้างๆเราเสมอก็เลยรู้สึกดีใจมากๆที่ทุกคนมาหาพวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็จับมือเล่นสนุกสนุกก็มามีความสุขมากๆทุกครั้งที่ได้เจอกันกับทุกคนนะคะถึงแม้ว่าคอนเสิร์ตของงานจะมือแล้วสลับไปนะคะ <laughs> เปลี่ยนไปเลยแต่ว่ายังมีอาทิตย์หน้านะคะวันอาทิตย์วันที่ 24 นะคะเริ่ม5โมงเย็นก็จะมี stage graduation ของลีนาด้วยเห็นน่าจะมีบางคนหลายๆคนจะมาหาพวกเราอย่างนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนมีความทรงจำกับ stage สุดท้ายของลีนาด้วย แล้วก็อีก week ต่อไปก็จะมีคอนเสิร์ตของ CGM48 นะคอนเสิร์ต graduation for ลีนาด้วยวันที่ 30 นะคะเริ่มบ่ายโมงที่กรุงเทพนะคะ ก็ครั้งสุดท้ายจริงๆ แล้วก็คอนเสิร์ตเสร็จก็ลีนาก็จะกลับไปญี่ปุ่นวันนั้น <laughs> ก็อยากให้ทุกคนมาดูคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็มาส่งที่สนามบินสุดท้ายก็ได้นะคะ จะได้เจอกันได้อยู่ด้วยกันทั้งวันนะคะ อยากให้ทุกคนมาชมคอนเสิร์ตของลีนาด้วยค่ะ เพราะว่ามันเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆ ที่มาเป็นงานใหญ่ด้วย แล้วก็ใน setlist อะไรต่างๆ ก็มีความทรงจำทุกอย่างกับ CGM48 ด้วยค่ะก็เลยคนที่ยังไม่ได้ซื้อกล่องบัตรก็มาสามารถซื้อได้นะคะ เพราะว่าอีกเหลือไม่ถึง 200 ที่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาชมสุดท้ายของคอนเสิร์ตของลีนาด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันด้วยค่ะ จากไอจีซากุระท่าซากุระนะคะ โอเคถ่ายรูปรวมกับแฟนคลับทุก
พี่พา พี่มามี พี่ลูกเกดพี่จีน่า พี่เจอพี่ดาต้า พี่โม พี่ขวัญ พี่เซต้า พี่เคียร่า พี่พิม
รักน้องพิมพ์ที่สุด เล่นอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ปีหน้าเจอกัน
พี่ลีนา
เลิกงานหรือยังนะ เลิกแล้วเลิกแล้วสนุกไหมวันนี้
สนุก
สนุกมากไหม แค่นี้เหรอไม่พูดเลยเหรอไปจับมือใครมาจับ
พี่พิมพ์
เออ
10 ใบ
สนุกเนาะ
อือฮึ
เลิกงานแล้วกลับบ้านกันแต่พ่อมาหรือยัง สนุกไหมสนุกไหม
เอ๊ะ
เออ อันนี้อะไรคันหัวหรือเปล่า คือเป็นงานจับมือที่ติดแกรมมาก แบบที่จัดงานคือหรูหรามาเฮาสุดๆคือเสียงมันจะเข้ากล้องไหมเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน
อี
ไม่ ซื้อนะ
เออ
ไม่มีตังค์
เข้าไปในที่เข้าไปในนี้เลย
ตอนนี้เราก็ลงมาถึงข้างล่างแล้ว ซึ่งข้างล่างนี้ก็มีงานลอยกระทงใช่ไหมลอยกระทงไหม
ไม่น่า
ไม่รู้อ่ะงานอะไรไม่รู้ แต่ว่าคือมีแบบอาหารเยอะมากแบบบูธอาหารเยอะมากแล้วก็ อุ้ยปากซีดอะ แล้วก็แบบ ขายของนู่นนั่นนี่เยอะมาก นี่แล้วก็แบบเมื่อวานตอนเรากำลังผ่านตรงนู้นมันก็มีแบบคนที่เขาเป็นรูปปั้น คือเหมือนจริงมากเหมือนจริงเกิน ซึ่งน้องก็คิดว่าเป็นของจริง
เดี๋ยวโชว์รูปในวิดีโอ
อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเดินดูงานแล้วก็เราก็จะรอพ่อมารับกลับบ้าน แต่ว่าพ่อคือจะมากี่โมงก็ไม่รู้ เราจะไปเดินดูงานบ๊ายบาย โอ้โหคือหูแดงมากโอ้โห โอ้โห คือนี่เราเขินแล้วแบบหูแดงขนาดนี้เลยเหรอ คนเรามันเขินแล้วต้องหูแดงขนาดนี้เลยดิโอ๊ย คือเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ เดินผ่านบางคนบุคคลปริศนาตัว secret เดินผ่าน CGM เล็กน้อย ก็คือโอ้โหแล้วเดินผ่านขวัญเนี่ยเขินมากหูแดงเลยเนี่ย อุ้ยหูแดงจริงอ่ะดูดิโอ้โห คือเขินจริง นั่นแหละแต่ว่า เราก็จะหนีละ คือกลัว ไม่ใช่อะไรเขินมันจะเขินเกิน ก็เราก็ต้องไป รอพ่อ แต่ว่าพ่อยังไม่ตอบอะไรเลย ก็นั่นแหละแต่ว่า vlog วันนี้ก็คงจบแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านไปเราก็จะนอนเพราะพรุ่งนี้วันจันทร์เราก็ต้องไปโรงเรียน ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมมันเรียกว่าอะไรอะ Thank you for watching
อ่ะฮะ
ไม่รู้ก็บ๊ายบาย อู้ เหมือนคนเมาเลยเว้ย ม่วนไหมม่วนไหม
นิดนึง
เออ